สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน หน่วยที่ 4 นะคะ เป็นการบัญชีเกี่ยวกับส่วนของเจ้าของนะคะ ส่วนของเจ้าของ owner equity นะคะ ในทางบัญชีนั้นหมายถึงนะคะสินทรัพย์สุทธิ สินทรัพย์สุทธิหมายความว่าไง ก็คือจำนวนสินทรัพย์ของเจ้าของ โดยปราศจากหนี้สิน หรือภาระผูกพันใด ๆ ทั้งสิ้น เราเรียกว่าสินทรัพย์สุทธิหรือว่าส่วนของเจ้าของนะคะ เช่น สมมุติว่าเรามีเงินอยู่ทั้งหมดที่เป็นสินทรัพย์ 10 บาทนะคะ ใน 10 บาทนี้นะคะ ยืมเพื่อนมา 4 บาท แสดงว่าเป็นส่วนของเจ้าของ 6 บาท ก็คือส่วนของเรา หรือเรียกว่าสินทรัพย์สุทธินะคะ ที่หักจากเงินของคนอื่นไปแล้วนะคะ เราเรียกว่าสินทรัพย์สุทธิหรือว่าส่วนของเจ้าของนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราเขียนเป็นสมการนะคะ เขียนเป็นสมการจากสมการบัญชีนะคะ มันจะได้ว่าสินทรัพย์ลบหนี้สินเท่ากับส่วนของเจ้าของ หรือสินทรัพย์ลบหนี้สินเท่ากับทุน รูปแบบของธุรกิจนะคะ ในประเทศไทยเราแบ่งรูปแบบของธุรกิจนะคะ ตามลักษณะของการประกอบกิจการนะคะ ออกเป็น 3 รูปแบบ 1. กิจการเจ้าของคนเดียว 2. กิจการห้างหุ้นส่วน 3. กิจการบริษัทจำกัดนะคะ กิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ การบัญชีเกี่ยวกับส่วนของเจ้าของคนเดียวเนี่ย มันจะมีบัญชีทุน บัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็บัญชีกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธินะคะ ที่เราจะเจอกันสำหรับในกิจการห้างหุ้นส่วนนะคะ partnership เป็นกิจการที่มีบุคคลนะคะ เข้าร่วมก่อตั้ง 2 คนขึ้นไปนะคะ เริ่มต้นที่ 2 คนขึ้นไปเข้าร่วมนะคะหุ้นกันประกอบกิจการเพื่อหวังผลกำไร เราเรียกว่ากิจการห้างหุ้นส่วน partnership นะคะ การบันทึกบัญชีที่เกี่ยวกับกิจการห้างหุ้นส่วนจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธี คือ วิธีทุนคงที่กับวิธีทุนไม่คงที่หรือว่าทุนเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเป็นวิธีทุนคงที่ หมายความว่าเราจะเปิดบัญชีกระแสทุน เราจะเปิดบัญชีกระแสทุนขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชีค่ะเพื่อมารองรับนะคะ รายการอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีรายการถอนใช้ส่วนตัวนะคะ ถอนใช้ส่วนตัวนะคะ บันทึกรับรู้กำไรนะคะ จากการดำเนินงานของกิจการนะคะ ส่วนบัญชีทุน ทุนคงที่นะคะจะใช้ในการรับรู้กิจกรรมอะไรบ้างนะคะจะใช้ในการรับรู้กิจกรรมที่เป็น 1. ลงทุน เริ่มแรก เพิ่มทุน และ ถอนทุน อันนี้จะใช้กับบัญชีทุน ส่วนวิธีทุนไม่คงที่ นะคะเราจะไม่มี นะคะไม่มีการเปิด บัญชี กระแสทุน ไม่มีการเปิดบัญชีกระแสทุนขึ้นมา อะไรก็แล้วแต่ที่กระทบกับบัญชีทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเริ่มแรกเพิ่มทุนถอนทุนนะคะ ถอนใช้ส่วนตัวหรือรับรู้กำไรหรือขาดทุนให้บันทึกเข้าไปในบัญชีทุนเลย เราเรียกว่าวิธีทุนไม่คงที่ ทีนี้จากหลักการเมื่อกี้เรามาดูวิธีการบันทึกบัญชีเช่นดูวิธีทุนคงที่ก่อนนะคะ วิธีทุนคงที่นะคะเวลานะคะ หุ้นส่วนนะคะนำสินทรัพย์มาลงทุนเช่นนายโต้งและนายต่ายนำเงินสดและสินทรัพย์อื่นมาลงทุน เขาจะ เครดิตทุนนายโต้งเครดิตทุนนายต่ายและรับรู้สินทรัพย์เดบิตเงินสดเดบิตอาคารนะคะตามจำนวนที่นำมาลงทุน เมื่อนายต่ายได้ถอนทุนนะคะถ้าเป็นวิธีทุนคงที่ถ้ามีการถอนทุนเราจะบันทึกโดยใช้บัญชีทุน นะคะเราจะบันทึกโดยใช้บัญชีทุน นายต่ายถอนทุนออกไปเพราะนั้นเดิมนะคะบัญชีทุนอยู่ด้านเครดิตถ้าถอนทุนออกนะคะบัญชีทุนต้องย้ายไปอยู่ทางด้านเดบิตนั่นคือลบทุนออกไปลดทุนถอนทุนนะคะเครดิตเงินสดนะคะ กรณีนะคะที่มีการถอนเงินไปใช้ส่วนตัวนะคะถ้ามีการถอนเงินไปใช้ส่วนตัวเราจะปรับในบัญชีกระแสทุน นะคะเราจะปรับในบัญชีกระแสทุน ถ้าสมมุติว่านายโต้งและนายต่ายนะคะถอนเงินสดคนละ 25,000 ไปใช้ส่วนตัวให้เครดิตเงินสดและเดบิตกระแสทุนนายโต้งกับ นายโต้งและกระแสทุนนายต่ายนะคะ กรณีที่มีการแบ่งผลกำไรจากการดำเนินงานนะคะให้บันทึกเข้าในบัญชีกระแสทุนเราจะไม่ไปยุ่งกับบัญชีทุนนะคะ ทีนี้กรณีที่วิธีทุนไม่คงที่ นะคะไม่ว่าจะมีกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นเราจะปรับในบัญชีทุนทั้งหมด เช่นถ้านายโต้งและนายต่ายนำเงินสดและสินทรัพย์มาลงทุนนะคะเดบิตเงินสดเดบิตอาคารและเครดิตทุนนายโต้งและทุนนายต่ายนะคะ อันนี้จะเหมือนกับวิธีทุนคงที่นะคะการถอนทุนคืนนะคะทำเหมือนวิธีทุนคงที่เหมือนกันเดบิตทุนนายต่ายเครดิตเงินสด ตอนที่นายโต้งและนายต่ายนะคะ ถอนเงินไปใช้ส่วนตัวนะคะถ้าเป็นวิธีทุนคงที่เราจะเดบิตบัญชีกระแสทุน แต่ถ้าเป็นวิธีทุนไม่คงที่เราปรับในบัญชีทุนเลย นะคะ เหมือนกันค่ะเวลาเรารับผลการดำเนินงานนะคะให้ปรับในบัญชีทุนนะคะอันนี้คือวิธีทุนไม่คงที่ ต่อไปสำหรับกิจการที่เป็นบริษัทนะคะในส่วนของเจ้าของหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้น มันจะมีเรื่องการออกจำหน่ายหุ้น นะคะสำหรับกิจการที่เป็นนะคะ บริษัท นะคะที่เป็นบริษัทนะคะในส่วนของผู้ถือหุ้นเขาจะเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น จะมีบัญชีนะคะที่เป็น บัญชีหุ้นนะคะก็คือหุ้นสามัญ และหุ้นบุริมสิทธิ์ ส่วนหุ้นกู้นะคะจะอยู่ในลักษณะของหนี้สินไม่ใช่ส่วนของเจ้าของ นะคะ ในส่วนของเจ้าของหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นจะมีบัญชีหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ ผู้ออกหุ้นมีหน้าที่จ่ายเงินปันผล ผู้ถือหุ้นก็คือผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมลงทุน จะมีหน้าที่รอรับเงินปันผล แต่ถ้าสมมุติว่าเลือกลงทุนในตราสารหนี้นะคะ เลือกลงทุนในตราสารหนี้ผู้ที่เข้าไปร่วมลงทุนจะรอรับดอกเบี้ยและได้หุ้นกู้มาถือ นะคะส่วนผู้ออกหุ้น นะคะผู้ออกหุ้นกู้จะมีหนี้สินนะคะคนละแบบกับเจ้าส่วนของเจ้าของนะคะจะอยู่หมวด2ทันที นะคะกลายเป็นหนี้สิน ผู้ออกหุ้นกู้จะมีหน้าที่จ่ายดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับเรื่องการออกหุ้นสำหรับบริษัทถ้าอยู่ในส่วนของเจ้าของหรืออยู่ในหมวด3หมวด3ที่เป็นส่วน ของผู้ถือหุ้นจะมีตราสารทุนอยู่2ชนิดก็คือหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ กิจการบริษัทนะคะ เขาจะเรียกส่วนของเจ้าของว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ3ส่วนคือทุนเรือนหุ้น นะคะที่อาจารย์สอนไปแล้วเมื่อกี้ก็คือหุ้นสามัญ Common Stock นะคะเป็นหลักนะคะหรือเป็นหุ้นพื้นฐานนะคะของบริษัท การจดทะเบียนจัดตั้งจะต้องจดที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะโดยจะต้องกำหนดทุนจดทะเบียนเช่นสมมุติว่าบริษัทนี้จดทะเบียน1ล้านนะคะใน1ล้านนี้แบ่งเป็นหุ้นจำนวนกี่หุ้นมูลค่าหุ้นละกี่บาท ซึ่งเขากำหนดว่าการจดจัดตั้งเป็นบริษัทนะคะ Limited Company นะคะ จะต้องมีผู้ก่อตั้ง3คนนะคะแต่ไม่เกิน15คนแต่ถ้าเป็นบริษัทมหาชนจำกัดเกิน15คนขึ้นไป นะคะ เริ่มต้นที่15คนขึ้นไป เขาก็จะระบุว่า ในกถือหุ้นเท่าไหร่ในขอถือหุ้นเท่าไหร่ในคอถือหุ้นเท่าไหร่และเรียกชำระแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะและเรียกชำระแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนใหญ่แล้วกฎหมายกำหนดว่าครั้งแรกขั้นต่ำคือ 25% นะคะ ส่วนหุ้นนะคะหุ้นประเภทที่2ที่เราจะเจอก็คือหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะอาจมีหรือไม่มีก็ได้ นะคะในส่วนที่3บัญชีที่เราจะเจอในส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือส่วนเกินส่วนต่ำมูลค่าหุ้นเกิดขึ้นในกรณีที่เราขายหุ้นสูงกว่าราคาที่เราไปจดทะเบียนมาหรือต่ำกว่าราคาที่เราไปจดทะเบียนมา บัญชีตัวที่3ที่เราจะเจอก็คือกำไรสะสมนะคะ ตัวอย่างเช่น นะคะวันที่1มีนาบริษัทจดทะเบียนหุ้นบุริมสิทธิ์และหุ้นสามัญนะคะวันที่จดทะเบียนนะคะวันที่จดทะเบียนให้เมโมบันทึกความทรงจำเราจะเริ่มบันทึกบัญชีวันที่เราออกจำหน่ายหุ้นเช่นบริษัทออกจำหน่ายหุ้นบุริมสิทธิ์และหุ้นสามัญทั้งหมดนะคะ ตัวหุ้นนะคะจะบันทึกด้วยราคาที่จดทะเบียนมา ราคาที่จดทะเบียนมานะคะ ส่วน จำนวนราคาที่เราขายเกิน หุ้นบุริมสิทธิ์นะคะมีส่วนเกินมูลค่าหุ้นอยู่10 บาทแสดงว่าหุ้น บุริมสิทธิ์ นะคะ จดทะเบียนมาหุ้นละ100แสดงว่าเขาเสนอขายในราคา110 บาท ลบราคาที่จดทะเบียนมาจะมีส่วนเกิน นะคะส่วนเกินอยู่10 บาท ส่วนหุ้นสามัญ นะคะ มีส่วนเกินอยู่5 บาทแสดงว่าเขาเสนอขายกันในตลาด105 บาท ลบราคาที่จดทะเบียนมา100 บาทแสดงว่าเกิดส่วนเกินนะคะ5 บาทเราจะบันทึกบัญชีนะคะอยู่ในส่วนของผู้ถือหุ้นเหมือนกัน และเดบิตรับเงินนะคะตามจำนวนราคาที่เราขายนะคะ เวลาที่ สมมุติว่าเราจำหน่ายหุ้นนะคะในราคาที่ต่ำกว่าที่เราจดทะเบียนมา มันจะเกิดส่วนต่ำ เช่นสมมุติว่าเราขายหุ้นบุริมสิทธิ์เสนอขาย นะคะ98 บาทเราจะได้เงินนะคะ98 คูณกับจำนวนหุ้นแต่ราคาที่เราจดมา100 บาทเพราะฉะนั้นจะเกิดส่วนต่ำ 2 บาท นะคะเกิดส่วนต่ำ2 บาท เวลาเราโอนกำไรนะคะ สำหรับบริษัทเขาจะโอนกำไรเข้าบัญชีกำไรสะสมนะคะเสร็จแล้วเวลาเขาจ่ายเงินปันผลเขาจะจ่ายผ่านบัญชีกำไรสะสมนะคะ การจ่ายเงินปันผลจะจ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อนแล้วค่อยจ่ายให้หุ้นสามัญนะคะอันนี้คือหลักการ